การนับเดือนของชาวล้านนาจะเร็วกว่าปฏิทินของคนไทยในภาคกลาง เดือนยี่ล้านนาจึงตรงกับเดือนสิบสอง ยี่เป็งจึงมีความหมายถึงวันเพ็ญเดือนยี่ วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง เป็นช่วงเวลาปลายฝนต้นหนาว ชาวล้านนาถือเป็นช่วงเวลาการทำบุญอุทิศส่วนกุศล แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ ผางปะติ๊ดหรือถ้วยประทีปถูกจุดขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ประดับโคมแขวนในโบสถ์วิหาร ประดับประตูหน้าบ้านด้วยต้นกล้วย ดอกไม้ ตกแต่งโคมด้วยกระดาษหลากสี ภายในบรรจุเทียนเล่มเล็กๆไว้ พร้อมเตรียมประดับตกแต่งกระทง ไว้ลอยในแม่น้ำยามค่ำคืน มีหลักฐานว่าประเพณียี่เป็ง มีมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรหริภุญชัย ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสี่ ระบุว่าในสมัยนั้นมีโรคอหิวาตกโรคระบาด ชาวเมืองจึงอพยพไปอยู่ที่เมืองหงสาวดี เมื่อโรคร้ายสงบ ชาวลำพูนบางส่วนจึงย้ายกลับมา พอถึงเดือนยี่เป็ง ชาวลำพูนจึงนำของใส่แพลอยล่องไปตามลำน้ำปิง ด้วยหวังว่าจะลอยไปถึงญาติของตนในหงสาวดี จนกลายมาเป็นประเพณีลอยกระทงในปัจจุบัน การลอยกระทงเป็นการบูชารอยพระพุทธบาทที่ประทับไว้ และยังเป็นการลอยเคราะห์ลอยบาป ขอขมาพระแม่คงคา เพื่อให้ชีวิตเป็นสุข ยี่เป็ง จึงเป็นเทศกาลที่สะท้อนความรัก ความผูกพันของชาวล้านนา ความยิ่งใหญ่ของประเพณียี่เป็ง ที่ทำให้กลางคืนสว่างไสว เพราะแรงศรัทธาของเหล่าพุทธศาสนิกชน ได้กลายเป็นเทศกาลที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศมาจนถึงปัจจุบัน